งอนเหรอไม่ไปเหรอเมื่อวานโทรไปหาข้าม
สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ากับน้องน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเก็บเห็ดกันครับ ต่อ
แล้วป่านนี้ก็ยังไม่ได้
เก็บแล้ว แครอทมันเก็บกับตากับยายนั่นก็เยอะ เห็ดผึ้งด้วยนะ เห็ดผึ้งอะน้อย ได้ปะ โห
เห็นไหมจ๊ะ
เห็ดผึ้งค่ะสขาสวยอยู่นะ
อืม
เห็นไหมเห็ดอื่นๆเป็นแค่ไม้ประดับครับ กินบ่ได้นะเอามาบอกเห็ดเผือก
ไม่เป็นไร
สวยอยู่นะทุกคนแต่ว่าแมงจังเลยดูค่ะ แมงจนครับ ป๊าดเห็ดแครอท เห็ดแครอทเป็นสาวเลยน้อยอยู่นี่เนี่ย มึงค่ะ เนี่ย เฮาเอาไม่เอาหลอดใหญ่นะเฮาเอาหลอดน้อยนะ หลอดน้อยโตโอเตเอะ
อันนั้นมาแครอทใหญ่อันนี้ก็แครอทเนี่ย
เต็มเลย
แล้วมันดอกใหญ่อย่างนั้นเก็บได้ไหม
ฮะ ก็ได้ แม่ทุกคนแต่ดอกแก่ไม่เอานะเราจะเอาแต่ดอกอ่อนๆนะ
อันนี้ดอกแก่หรือ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหงาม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 เก็บดอกนั้นมาด้วยดอกนี้มาด้วย
แบบไหนเนี่ยดอกแครอทเหรอ
ใช่เห็นไหมนะ
เนี่ยเหรอมันทำไมไม่เป็นสีส้มอ่ะ
มันเขียวไงตะไคร่
เออยุงเดี๋ยวหนูจะไปเก็บให้
เนี่ยทุกคน เนี่ยสีเขา เนี่ย ปาดแล้วก็เป็นยางสีส้มๆออกมานะจ๊ะ เนี่ย ขากวงแล้วก็เป็นยางนะปาดจังซี่ก็เป็นยางสมขึ้นกันนะจ๊ะ เอายุ่งค่ะยุ่งมาเนี่ย เขาจะกรุบนะแกงอร่อยมาก
เอาแครอทมาฝาก
แกงอร่อยมากนะ เราก็เยอะมากเยอะมากนะ แก่แล้วไม่เอา ขาลายค่ะช่วงนั้นขาลายนะ น่าจะได้อยู่ดอกนึงเนี่ย ดอกนี้บ่ได้นะทุกคนแก่นะ ได้ดอกเดียว ทุกคน โอ้โหเห็ดแครอทนะงามงาม งามงาม โอ้โหดู เพี้ย โอ้ โอ้โห 180,000นะทุกคนเห็ดแครอทบังดู โพดโพบักโมบักเตียงว่าโอ้เป็นสายเป็นเส้นอยู่ อากลากเลย เห็ดแครอท หลายโพดหลายโพด ป้าดมาจะเบิ่ง ปื๊ดไม่ได้เห็ดแครอท โพดโพโพดโพบักโมบักแตง โอ้ย
Picking up
โอ้ย เห็นหน้าพี่ไหม ให้ดูที่กล้องพี่น่ะ
บอเออเห็นสวย ตัดเสียงออกนะ เก็บช้าๆ
สวยมาก สวยมากเยอะมาก
พี่เข้ากล้องหนูนะ
จ้ะ ถ่ายเร็วๆ
เข้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดกัน
สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า <laughs> มันแมนบ่แล้ว
มันคือเห็ดแครอท เพราะอาคาระมาตะ
เยอะมาก
ไปเข้าไปเนี่ยเบิ่งตาให้แม่ยายขวัญเก็บเห็ด สวยนะ โอ้ยเต็มไปหมดเลย
เยอะมาก เยอะไปไหนเนี่ยไง
น่าเก็บไป โอ้ยนี่หนูมีอยู่2 ดอก
โอ้โหยุงน้อย
เยอะมาก อ่ะ มันได้ไหมหรือมันตายแล้ว
ได้
เก็บเห็ดกันค่ะ Picking up mushroom picking mushroom mushroom แครอท สวยนะอันนี้นะ แรมแรม This one can eat.
นี่เสียงถอนหายใจบ้า
มันเยอะหรอ
แป๊บเดียวได้หมอแกงบักง่างนึง สวยมาก สวยมากค่ะ เก็บ
ก็ได้อีก2 ดอก อันนี้ก็น่ารัก
ด้วยดอกนึงน่ะนะ
เนี่ยเหรอ
ไม่ทางโน้นน่ะ
เนี่ยเหรอคะ
สวยมากเยอะมากเป็นด่วนด่วนอยู่ค่ะ น้ำน้องน้ำหงน้ำไหลนะทุกคน โอ้โหดู เห็ดผึ้ง โอ้ยเห็ดแม่ โอ้ยปวดโปร
ป้ากินเห็ดอย่างอื่น หนูไม่เคยกิน
เป็นเห็ดขอนนะคะ เห็ดขอน อีกชนิดหนึ่ง
เห็ดขอนในนี้กินได้ไหมกินไม่ได้มันแก่แล้ว เห็ดแครอทแก่อร่อยไหม ป้า เห็ด
เห็ดแครอทอร่อยค่ะ
ก็บอกเห็ดแครอทอร่อยทำอะไรกิน
อร่อยค่ะ กรุบกรุบนะคะ แกงก็ได้ทำน้ำพริกก็อร่อยค่ะ โอ้โห ดูเห็ดขอน โพดโพบักมูบักแตงพี่น้องจ้า
เก็บ มีแต่เราอ่ะ
ไม่แต่ฝรั่งเขาศึกษาไว้แล้วว่ามันกินได้
เยอะ ไม่จะพาไปเก็บเห็ดนางรมเดี๋ยวรอดูเห็ดนางรม
แต่งป่ากันเรื่อยๆ
เนี่ยธรรมดา
จนมันได้สวยขนาดนี้
ธรรมดาเขาจะตัดตรงนี้ออกนะ
ป่าสวยมากนะคะ
อุ้ย
น้อยที่ไหนละหมอบักใหญ่เลยหมอแกงบักเห็ดแครอทเท่าค่ะ เห็ดนางรมนะคะ ก็ยังเป็นตับๆอยู่นะ สวยอยู่จ้า อ๋อ เห็ดนางรมอ่อนๆงามๆเพิ่งขึ้นเลยจ้ะเห็นไหม แม้ข้างล่างก็ด้วย นี่ก็ด้วย ข้างล่างก็ โอ้โห ดูนะทุกคน อย่างงามอ่ะ ดู สวยมากอะทุกคน สวยมากนะ หมดหรือยังมานี่มา สวยมาก
นู่นนู่นอุ้ยกำลังขึ้นสวยเลย
โอ้เยอะใช่ย่อยแล้วเนี่ยเห็นไหม เยอะใช่ย่อย ก็จะชุ่มฉ่ำเลยนะทุกคน จะฉ่ำน้ำ ฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะโอ้โห สวยๆเยอะๆเป็นแผงอยู่ข้างล่างก็มีนะทุกคน โอ้เพีย นี่ก็เก็บครับ นี่ก็เก็บครับดอกใหญ่ ป่างามงามนะจ๊ะ ก็เห็ดผึ้งเรา เดี๋ยวเดินไปสุดแม่น้ำแล้วก็เดินขึ้นข้างบน
เราต้องข้ามแม่น้ำสิ ไม่รู้ไม่เก็บ เราขึ้นไปเอาเห็ดตรงนู้นสิตรงมุมนั้นน่ะ
น้ำทุกคน น้ำนองต้องอ่องแตงแอ่งจ้ะ เห็ด เอา นึกว่าเห็ดผึ้ง ไม่ใช่ แต่ดอกใหญ่มาก เห็ดเหลืองงามๆนะทุกคน เห็ดเหลืองเห็ดมันปูบ้านเฮาค่ะ สีเหลืองก็เลยพากันเอื่นเห็ดเหลืองค่ะ ไต่หยาทุกคน เป็นจุ่มเลยค่ะ เป็นจุ่มเลยนะ โอ้โห โอ้โห น้อยที่ไหนแล้วเนี่ย เห็ดกำลังขึ้นนะทุกคน ตะเมาะตะแมะนะคะ เพียชุ่มใหญ่เราก็มี โอ้ ขอโทษค่ะอภัยครับบ่เห็น หนู เพียไหม เพิ่งขึ้นมา เห็นแต่ขนาดนี้ ขึ้นมากับมุนแอแยะเลย โอ้ย กากซากเลยค่ะเห็นไหม เยอะมากนะ เอา หัวหนูไปไหนละลูก เอาสามพี่น้องเลย แต่ว่าตัวนี้หัวหาย นึกว่าเธอขึ้นอยู่ข้างขอนไม้ นึกว่าเธอขึ้นอยู่ข้างขอนไม้ สามเลยค่ะตุปุติปิเลย อุ้ย อุ้ย ก็ได้อยู่นะ ผึ้งขาลายนะจ๊ะ หัวส้มนะ ตุปุเลย สวยมาก ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งแจ้งเตือน